สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาบอกกล่าว บีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ไปสโมสรนี้จริงหรือไม่จรัสพรทุบขาด ยี่สิบห้าต่อสิบ พานิวไทเปชนะ สามต่อหนึ่ง เซตสาวไทยวัย สิบแปด ปีล้างแค้นชิงที่สามคูราชิกิเวียดนามระทึกแบ่งกลุ่มสโมสรชิงแชมป์เอเชีย อี พี นี้มาว่ากันในเรื่องราวของวอลเลย์บอลท่านผู้ชมครับยังคงมีข่าวสารมาบอกกล่าวกันทุกวัน อี พี นี้เริ่มกันแต่เช้ากับข่าวสารของสาวไทยนะครับท่านผู้ชมเหลือเป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับในการเปิดตัวสำหรับสาวไทยที่จะไปเล่นที่ต่างประเทศท่านผู้ชมครับก็คือน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมนะฮะที่มีข่าวคราวว่าจะไปเล่นที่เยอรมันเรื่องนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่ายังไม่มีการเปิดตัวกันแต่อย่างใดแต่สื่อเนี่ยโอ้โหออกมาพูดกันใหญ่แล้วสำหรับสโมสรนะครับที่น้องบีมจะได้ไปเล่นท่านผู้ชมครับซึ่งเป็นการคาดการณ์กันแต่เพียงเท่านั้นนะครับหลังจากที่สายข่าวออกมาบอกกล่าวว่าข่าวคราวที่หลุดออกมาในการไปเล่นที่เยอรมันนั้นก็คือเฮดโค้ชคนใกล้ตัวที่เคยทำงานอยู่ที่คูรูเบะนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันทำงานอยู่ที่สโมสรเยอรมันที่กำลังตกเป็นข่าวกับทางน้องบีมมาลองวิเคราะห์กันหน่อยแล้วกันนะครับกับเรื่องราวนี้เพราะว่าสโมสรที่ผมได้ทราบมานั้นนะครับเป็นสโมสรหลักในลีกสูงสุดของเยอรมันอย่างสโมสร เอส ซี Potsdam นะครับถือว่าเป็นสโมสรใหญ่เลยทีเดียวซึ่งผมก็ไปเช็คในเพจเว็บไซต์นะครับในเรื่องของการเสริมตัวต้องใช้คำว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งเสริมนะครับนักตบสาวญี่ปุ่นซึ่งเป็นเพื่อนของทางฝั่งน้องบีมพิมพ์ชากกรำนะครับในตำแหน่งของริโบโลอย่างยูริกะบัมบะซึ่งมันก็เพิ่มน้ำหนักได้พอสมควรนะสำหรับเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมและผู้ช่วยโค้ชนะครับอย่างชินโยชิดะก็เป็นทีมงานสตาฟโค้ชนะครับในชุดนี้ด้วยซึ่งผู้ฝึกสอนหลักนะครับเป็นทางฝั่งของริคาโดโบเอลี่นะครับเป็นเฮดโค้ชชาวอิตาลีที่เข้ามาคุมนะครับแต่ก็ใช้ผู้ช่วยโค้ชจากญี่ปุ่นอย่างโค้ชโยชิดะนี่แหละคนที่เป็นต้นข่าวนี่แหละท่านผู้ชมครับยิ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือเข้าไปอีกย้ำอีกทีนะครับว่าอาจจะไม่ใช่สโมสรนี้เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์แต่เพียงเท่านั้นจากผมนะครับหลังจากที่ไปดูความเคลื่อนไหวในเพจเว็บไซต์ของทางสโมสรแล้วเนี่ยมันก็มีความน่าสนใจในเรื่องของตัวผู้เล่นที่สโมสรพอชดัมเสริมตัวมาในฤดูกาลนี้นะครับท่านผู้ชมมันยังขาดอีกหนึ่งตำแหน่งสำคัญมากเป็นตำแหน่งตัวหัวเสาซึ่งปัจจุบันยังคงมีเพียงแค่คนเดียวเดี๋ยวไปดูกันหน่อยเลยครับว่าสโมสรพอชดัมครับเสริมใครเข้ามาบ้างในฤดูกาลนี้ตามภาพนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับนะตัวเซตเตอร์สองคนหมายเลขหนึ่งเนี่ยมาจากโครเอเชียอย่างน้องคาร่าอันตูโนวิชตำแหน่งเซตเตอร์นะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเกิดปี สองพันสอง นะนะฮะอีกหนึ่งคนเป็นเจนน่าเอเวิร์ดนะครับตัวเซตเตอร์เหมือนกันส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนนะครับเกิดในปี สองพัน ซึ่งก็อายุยังน้อยกันอยู่เลยนะครับดูตำแหน่งตัวหัวเสาบ้างนะครับท่านผู้ชมมีคนเดียวอย่างที่ผมบอกนะครับคือดานิเอลฮาบินก็มาจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเลยครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนซึ่งตำแหน่งนี้ยังเหลือโควต้าอีกสองโควต้านะครับท่านผู้ชมน่าลุ้นมากเหมือนกันนะส่วนตำแหน่งตัวตีบอลนอกนะครับก็มีทางฝั่งของเอริเนอร์โฮฟเฮาส์นะฮะอันนี้สูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเกิดปี สองพัน เป็นสาวอเมริกันนะครับและมิเชลบัสแมนนะครับหนึ่งร้อยแแปดสิบสี่ ปี สองพันห้า คนนี้สาวเยอรมันนะครับตำแหน่งนี้ก็ขาดอีกหนึ่งโควต้านะท่านผู้ชมนะส่วนตัวบล็อกกลางนะครับของสโมสรพอชดัมเนี่ยก็มีทางฝั่งของอารีนานาซินนะฮะเป็นตัวบล็อกจากเยอรมันท่านผู้ชมครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เกิดปี สองพันห้า และสาวเบลเยียมอีกหนึ่งคนครับแอนนาคูเบิร์กนะครับเป็นตัวบล็อกกลางนะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับเกิดปี สองพันสี่ และตัวบล็อกกลางอีกหนึ่งคนจากอเมริกาครับอย่างซาบรีนาสตาร์กนะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนเกิดปี สองพัน ส่วนริเบโรสองตัวครับเป็นเรนาคลิกฮอฟนะฮะจากเยอรมันสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับและยูกิบัมบะอย่างที่ผมบอกไปนะครับเพิ่งเสริมเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นตัวริเบโรจากญี่ปุ่น ซึ่งมาจากทางสโมสรคุรุเบะนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรและทีมงานสตาฟโค้ชครับอย่างชินโยชิดะนะครับก็เป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับของโค้ชดิคาโดโบเอรีนี่คือโควต้าการเสริมทีมของสโมสรพอชดัมนะครับที่ยังไม่ลงตัวนะยังขาดอีกสามโควต้าใหญ่ๆเลยส่วนใหญ่ก็เป็นตำแหน่งของเกมรุกแหละครับทุกผู้ชมและทำไมจะต้องเป็นน้องบีมพิมพ์จากกกลำอ่าเป็นคำถามใหญ่เหมือนกันนะคำถามนี้นะฮะสำหรับสโมสรใหญ่ในเยอรมันนะครับซึ่งแน่นอนว่าในหลายๆฤดูกาลที่น้องบีมเล่นให้กับทางคุรุเบะสิ่งหนึ่งที่มันมีความน่าสนใจมาโดยตลอดก็คือน้องบีมเป็นผู้ที่ทำแต้มสูงสุดของลีกนะครับลีกญี่ปุ่นซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วนะในเรื่องของความเหนียวแต่น้องบีมเองเนี่ยติด top five ตลอดนะครับในลีกนี้ก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าในลีกของเยอรมันให้ความสนใจเธอก็เพราะเรื่องนี้นะครับผมเองก็ย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์แต่เพียงเท่านั้นท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะครับผมเนี่ยดีใจหมดแหละถ้าเห็นนักตบสาวไทยไปเล่นที่ลีกไหนโดยเฉพาะลีกยุโรปนะครับซึ่งเป็นลีกใหญ่ในระดับบุนเดสลีกาแน่นอนว่าเราเนี่ยจะได้ประสบการณ์ที่ดีมากๆเพราะว่านักตบสาวส่วนใหญ่ก็มาจากอเมริกาเยอรมันสำหรับสโมสรนี้นะสโมสรอื่นผมก็ยังไม่ทราบนะครับนี่ก็เอามาวิเคราะห์เอามาสืบกันนะครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยเรื่องราวต่อมาไปดูผลงานอันยอดเยี่ยมครับของนักตบสาวไทยของเราในลีกของไต้หวันซึ่งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับจรัสพรลงทำการแข่งขันซึ่งนัดแรกออกสตาร์ทไม่ดีนะครับแพ้ไปก่อนนะสามต่อหนึ่งเซตนะครับเพราะว่าไม่มีดารินไปท่านผู้ชมครับพอราดินไปถึงฮะโอ้โหเปลี่ยนสถานการณ์ของสโมสรเลยนะครับอย่างนิวไทเปซิตี้ แมตช์ที่สองครับสามารถเอาชนะนะครับสโมสรวิกตอเรียวอลเลย์บอลคลับได้นะครับสามต่อหนึ่งเซตกันเลยทีเดียวและเป็นการทุบที่แต้มขาดมาก ยี่สิบห้าต่อสิบ ตามภาพนี้เลยท่านผู้ชมครับซึ่งเซตแรกเนี่ยนิวไทเปชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ นะครับเซตที่สอง ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด เซตที่สามนี่เสียเซตนะครับ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า และเซตที่สี่ครับ ยี่สิบห้าต่อสิบ เลยนั่นบอกว่าแต้มค่อนข้างขาดนะครับในการพบกันกับผู้แข่งในนัดที่สองสำหรับทีมของสองสาวไทยของเราครับอย่างจรัสพรและก็ดารินปิ่นสุวรรณในการไปเล่นในลีกของไต้หวันในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวดารินได้อย่างสุดยอดจริงๆซึ่งจรัสพรเองนะครับก็อยู่กับทางสโมสรนครราชสีมานะเพิ่งย้ายมาเล่น ให้กับนิวไทเปในฤดูกาลนี้นะครับก็เลยไม่ได้เล่นในศึกของชิงแชมป์สโมสรเอเชียนะซึ่งตอนนี้เองเนี่ยกำลังเป็นที่พูดถึงกันมากเพราะว่าแบ่งกลุ่มไปแล้วนะครับก็ติดตามผลงานของสองสาวกันต่อไปนะครับว่าจะพาสโมสรนิวไทเปเนี่ยไปถึงอันดับที่เท่าไหร่นะครับก็มีลุ้นค่อนข้างสูงเลยนะครับกับการอยู่ในระดับหัวตารางคะแนนซึ่งในตอนนี้เองเนี่ยเห็นผลงานที่ชัดเจนหลังจากที่สองสาวนี่เล่นเข้าขากันเหลือเกินนะครับสำหรับราดินแล้วก็จรัสพรนะครับท่านผู้ชมให้กำลังใจสาวไทยเราต่อไปครับเรื่องเราต่อมาไปดูในศึกของ พี วี แอล กันหน่อยสาวไทยวัยสิบแปดปีของเราครับจะลงทำการแข่งขันในนัดชิงที่สามนะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์เลยครับอยู่พอสมควรเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นที่พูดถึงกันมากในทางฝั่งของอาเซียนนะครับสำหรับผลงานที่โดดเด่นและสามารถหักปากกาเซียนไปหลายด้ามอยู่เหมือนกันเพราะว่าสาวไทยของเราเล่นกับทีมอาชีพของฟิลิปปินส์ได้อย่างสูสี ซึ่งนัดแรกเนี่ยการแพ้กุราชิกิไปสามต่อหนึ่งเซตเนี่ยก็ถือว่าสูสีมากๆกันนะครับเรียกเซตจากทีมสโมสรจากญี่ปุ่นได้อย่างที่เราทราบครับว่าแต้มไม่ได้ขาดเลยในการพบกันกับทางสโมสรกุราชิกินะครับมาในเกมที่สองเนี่ยเจอแชมป์หกสมัยอย่างกรีนไรท์ซึ่งเราแพ้ไปสามต่อศูนย์เซตนะครับซึ่งแต้มก็ไม่ขาดนะถึงแม้ว่าจะแพ้ไปสามต่อศูนย์ก็ตามในนัดที่สามเราเจอซิงแนลนะครับเราก็แพ้ไปอีกแต่เป็นการพ่ายแพ้ที่แต้มในสูสีเหมือนกับสองเกมที่ผ่านมามาในเกมที่สี่เห็นการพัฒนาของสาวไทยชุดนี้อย่างชัดเจนนะครับพอเล่นเข้าขากันแล้วเนี่ยแม่ชนะสินะครับสามารถเอาชนะนะครับสโมสรฟ็อกซี่ได้นะครับถือว่าเป็นชัยชนะที่น่าภาคภูมิใจว่าว่าชนะไปสามต่อสองเซตสู้กันได้อย่างสุดยอดนะครับจนทำให้เรามีโอกาสที่จะเข้าไปชิงที่สามเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฟ็อกซี่ไปแพ้ให้กับกรีนไรท์นะครับท่านผู้ชมในนัดสุดท้ายทำให้เราเนี่ยต้องไปชิงกับคูราชิกินะครับสำหรับวันนี้บ่ายสามซึ่งแน่นอนว่าโอ้โหน่าสนใจเพราะเราเคยเจอกับเขามาแล้วในเกมแรก คงจะได้เห็นฟอร์มการเล่นที่สูสีมากขึ้นนะครับในการแก้เกมในการดักทางกันเนาะผมเชื่อว่าสนุกแน่นอนท่านผู้ชมครับ เรื่องราวสุดท้ายไปดูในศึกของชิงแชมป์สโมสรเอเชียกันหน่อยท่านผู้ชมครับแบ่งกลุ่มออกมาแล้วเอาตามภาพนี้เลยนะครับเจ้าภาพอยู่ในกลุ่ม เอ ครับโคราชนะฮะร่วมสายกันกับทางสโมสรกวนนิส วี ซี ของคาซักนะครับควายชิงของฮ่องกงและ ดึกซางครับจากเวียดนามท่านผู้ชมอีกกลุ่ม B เนี่ยต้องบอกว่าเดือดเลยกลุ่มนี้นะครับเป็นทางฝั่งของสโมสรแชมป์เวียดนามนะครับอย่าง แอล พี Bank นะครับเจอกับทาง เอ็น อี ซี เจอกับทางไซป้าครับนะครับ และสุดท้ายเนี่ยเจอกับทาง มอริดิกสกายของฟิลิปปินส์ท่านผู้ชมหลังจากที่ประกาศผลแบ่งกลุ่มออกมาแล้วครับเวียดนามทราบก็เดือดเลยท่านผู้ชมครับนี่ตามภาพเนี่ย ตู้เย็นครับเจอกับทาง เอ็น อี ซี โพสต์รูปตู้เย็นคู่กับวาดะเลยท่านผู้ชมครับนะคอมเมนต์ถล่มทลายนะครับเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าพวกเขาจะแสดงความเห็นอย่างไรหลังจากที่ทั้งสองทีมไม่ได้อยู่ด้วยกันนะอันนี้ก็แปลก เชียร์ให้ทีมเวียดนามอยู่ในกลุ่มเดียวกันได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้นะครับต้องมันต้องแยกสิเออจะไปเอาเปรียบชาวบ้านเขาได้ยังไงนะฮะคอมเมนต์ท่านแรกบอกว่า บี ที กลับสู่อ้อมแขนฉันอีกครั้งฉันจะเชียร์เธอให้สุดใจนะครับ บี ที นี่คือตู้เย็นนั่นแหละท่านผู้ชมนะครับคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่ามีวริศลาเล่นกันกับทางหลินทุยนะ คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าขอให้วอลเลย์บอลหญิงนั้นปลอดภัยดูเหมือนว่าทั้งสองทีมนั้นจะชนะได้เหมือนกันเออฮะคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะได้เห็น ตู้เย็นพบกับวาดะซึ่งไม่ต่างกันเลยว่าอย่างนั้นโอ้โหเทียบกับวาดะเลยนะคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าเห็นแล้วในกลุ่ม B ของเราเนี่ยน่าสนใจมีโอกาสเข้ารอบสูงคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่า เวียดนามมีโอกาสได้ชิงกันแน่ว่าอย่างนั้นโอ้โหคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าสุดยอดไปเลยฉันจะได้ดูบอลเล่ในทีมที่ฉันรักอีกแล้วคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่า มีมันน่าประหลาดใจมากในตำแหน่งของ โอ พี เล่นในรอบชิงชนะเลิศในศึกของ วี เอ็น แอล ซึ่งเธอเนี่ยเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่นนะ ใช่ไหมเออตั้งเครื่องหมายคำถามตกใจเหมือนกันคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าเห็นแบบนี้ควรที่จะหาตัวบล็อกใหม่ด่วนคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าวาดะกับตู้เย็นเหรอฉันคิดว่าตู้เย็นทรงพลังมากกว่าวาดะนะหนักแล้วแหละผมว่านะครับแม่แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามมีออกแนวนี้ตลอดเลยนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นรายการไหน เออแม่อยู่ดีๆบอกตู้เย็นเท่ากับโคกะวาดะไปแล้วท่านผู้ชมเอ้างานนี้รอติดตามกันต่อไปท่านผู้ชมครับ อี พี นี้ผมมีข่าวสารมาบอกกล่าวกันในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเชฟปรุงบอลหน่อยนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยมันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ